จี้ปลาทองรับทรัพย์ค่ะ เป็นทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟังรายละเอียดดีๆนะ จี้ปลาทองยิ้มรับทรัพย์ เป็นทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าซื้อกันมาเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าได้แถมอะไรกันมาบ้าง แต่วันนี้แถมสร้อยทอง ในรหัสราคาเจ็ดเจ็ดแปดค่ะ เอาไปเลยเจ็ดเจ็ดแปดค่ะ เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดค่ะส่งฟรีถึงบ้านค่ะ สุดสุดสุดปังเวอร์
จากกรณีดราม่าของแม่ค้าออนไลน์ค่ะ อย่างแม่ตั๊กกรกนกค่ะ ที่เปิดร้านขายทองจนมีการเกิดกระแสดราม่าและก็มาออกรายการโหนกระแสมีผู้เสียหายหรือว่าลูกค้าเนี่ยมาร่วมพูดคุยในรายการกันเพียบเลย เนื่องจากว่าลูกค้าหลายท่านค่ะ มีการซื้อทองจากร้านของแม่ตั๊กไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทองค่ะ ไม่สามารถเอาไปขายได้ที่ร้านอื่นเลย เอาไปขายเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่มีราคา เพราะว่ามันมีส่วนผสมของทองน้อย ซึ่งปรากฏว่าค่ะแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์เนี่ยก็ได้เดินทางมาออกรายการโหนกระแสด้วย ซึ่งในรายการเนี่ยก็ทราบว่าทองของแม่ตั๊กค่ะไม่ใช่ทองปลอม แต่ว่ามันทำนองที่ว่าเหมือนทองเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์น้อยค่ะ จึงทำให้ขายไม่ได้ราคา หรือไปขายร้านอื่นก็ไม่ได้ราคา ทางด้านแม่ตั๊กเองค่ะ เลยได้ให้ลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยสามารถนำทองกลับมาขายคืนที่ร้านได้ โดยปี่เซียะค่ะจะได้ในเต็มราคา ส่วนทองอื่นๆเนี่ยก็แล้วแต่น้ำหนัก แต่ว่าค่ะเขามีเงื่อนไขก็คือของแถมที่ให้ไปค่ะ ต้องได้ครบแบบทั้งเซ็ตจึงจะมีการคืนเงินให้ค่ะแต่ทางนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องราวค่ะที่ทำให้ทางด้านคุณหนุ่ม กรรชัยค่ะถึงกับเดือดกลางรายการเลย เมื่อทางด้านแม่ตั๊กได้มีการตำหนิทีมงานของโหนกระแสค่ะในทำนองที่ว่าทางเพจเนี่ยเล่นข่าวของเขาเยอะมากๆ เป็นเพจที่เล่นเยอะที่สุด เพราะว่าข่าวเขาเนี่ยมันได้ engagement ดี จึงทำให้เพจเนี่ยเล่นข่าวเขาอยู่เรื่อยๆ ซึ่งพอคุณหนุ่ม กรรชัยทราบเรื่องนี้ค่ะ เขาก็ไม่พอใจที่ทางด้านแม่ตั๊กเนี่ยมาพูดอย่างนี้กับทีมงาน เพราะว่าเขาบอกว่าสิ่งที่เขานำเสนอไปมันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน และเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเล่นแม่ตั๊ก แต่เขาก็แค่นำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ ซึ่งคุณหนุ่ม กรรชัยเองก็มีการทิ้งปริศนากลางรายการโหนกระแสค่ะว่าอย่ามาพูดกับเขาแบบนี้ เพราะว่าเรื่องของพี่สาวคุณเนี่ยเขายังไม่พูดเลย พี่สาวคุณติดคดีอยู่ ผมรู้แต่ว่าผมไม่พูด จนทำให้หลายๆคนค่ะสงสัยว่าพี่สาวของแม่ตั๊กที่คุณหนุ่ม กรรชัยพูดถึงเนี่ยเป็นใครแล้วมีคดีอะไร ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะทางด้านเพจรถคนลุมก็ได้ออกมาเฉลยค่ะว่าพี่สาวปริศนาของแม่ตั๊กที่คุณหนุ่ม กรรชัยหมายถึงเนี่ยคือใคร โดยเขาได้มีการบอกใบ้ไว้ในเพจรถคนลุมค่ะ จนหลายๆคนเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นแหละหลังจากที่ทราบว่าเป็นใคร ซึ่งก่อนหน้านี้เองทางด้านพี่สาวของแม่ตั๊กค่ะ ก็เคยเป็นประเด็นไปแล้ว เพราะว่าเขามีการขายหวยค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีการจ้างพระเอกดังของช่องหนึ่งค่ะ มาว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วหลังจากนั้นพระเอกคนนี้ค่ะ ก็โดนปลดฟ้าผ่าออกจากช่องหลังทราบว่ากุเรื่องขึ้นมา และพี่สาวของแม่ตั๊กคนนี้เองค่ะ ตอนนี้ก็กำลังติดคดีอยู่ด้วยค่ะและล่าสุดค่ะในรายการข่าวใส่ไข่ค่ะ คุณหนุ่ม กรรชัยได้ฝากถึงพี่สาวแม่ตั๊กอีกครั้งหนึ่ง โดยเจ้าตัวค่ะบอกว่าไม่ต้องสาระแนนะ หุบปากเอาตัวเองให้รอดก่อน เรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องของทางฝั่งเจ้าตัวเขาเอง คดีเราก็มีอยู่นะ อย่าไปสาระแนเรื่องคนอื่นเขา อันนี้เชื่อผมนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์